สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับ map 99 คืน กับช่วงฮาโลวีนด้วยที่เห็น 500 กว่าคืนนี่คือเพื่อนแบกนะ ถ้าผมจริงๆอ่ะ พูดตรงๆว่าน่าจะอยู่ไม่ถึง 7 คืนนะทำ <laughs> เอาปะเราไปลุยกันเลย คือตอนช่วงที่มันแบบ peak บูมบูมอะไรเงี้ย ผมยังขี้เกียจไง แต่ช่วงเนี้ยผมแบบขยัน <laughs> แล้วเมื่อผมขยันผมก็จะมานั่งหัวโดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตัดไม้ ผมก็พอเล่นเป็นอยู่ ไม่ใช่เล่นไม่เป็น โอเค พอกูเจอมอนนะกูเล่นไม่เป็นเลย คือผมไม่ได้มาเล่นอีเวนต์อะไรนะ อันนี้ก็เพิ่งเห็นด้วยกันเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตัดไม้เป็น โอเค ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง เติมไฟ เติมไฟ ใครอยู่ใน TikTok อย่าลืมเติมไฟกับเพื่อนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ผมทำคลิป ขอเลื่อนดูวันที่เลย โอ้ เอาว่าวันฮาโลวีนพอดีเลย
Yeah, boy.
ไม่รู้นะ ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นคลิปนี้ ตอนวันฮาโลวีนก็ได้ ตัดไม้ไปก่อน ไม่รู้ว่า เราจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่จะพยายาม กูจะพยายามให้อยู่ได้นานที่สุด ให้หาอะไรอะองุ่น แล้วก็ อะไรอะหัวไชเท้าเหรอ ไม่รู้อะแล้วก็ปลา2ตัว โอ้โห แมงมุมตัวเท่าฝาบ้านอะโคตรใหญ่อะอยู่กับเบคอน โอเค ใกล้มืดแล้ว แม่กวางมันอยู่ไหนวะ ปกติกวางมันจะแบบเป็น stalker อยู่แล้ว มันจะมาด้อมมองๆเราอ๋อ นั่นไง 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 นู่น นู่น เห็นไหม ตาเล็กๆอ่ะ กวาง stalker นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวนี้มีแบบคอสเพย์ <laughs> เดี๋ยวนี้กวางคอสเพย์เหรอ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น เบคอนเขาแกทำอะไรวะ แกยืนนิ่งเลย โอ้ชื่อแกก็สุดจัดแล้วดูดิ อ่านไม่ออกอ่ะ เหมือนแกพิมพ์มั่ว เบคอน ตัดไม้ ยืนจ้องไม้ มันไม่ล้ม มันไม่ล้ม ฟักทอง กินเลย คาร์ดวันนี้ที่ผมเอามาคือคาร์ดชาวนา เห็นว่ามันจะมีแอปเปิล จะเวลาต้นที่ผมปลูกมันจะกลายเป็นต้นแอปเปิลนะ เหมือนดีอ่ะ แค่เหมือนดีนะ บางลูกมัน bug กินไม่ได้ ไม่รู้เขาแก้ยัง ขอเทสหน่อยดิ ถ้าแก้แล้วผมจะขอบพระคุณอย่างงาม ลองดู อุ้ยกินได้ปะทุกลูกปะ อ้าวว่ะแล้วกินได้ทุกลูกไง เท่ากับอะไรอาหารไม่จำกัดไง บ้าน fairy โอ้โห fairy แล้วก็บ้านฮาโลวีน อันนี้เด็ก อันนี้เด็ก เฮ้ย เก๋าเหรอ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  โอ้โหทำไมมันกัดแรงจังวะ โอ้โห โอ้โห เจ็บมาก มันมีกี่ตัววะ โอ้โห อย่างเยอะ เดี๋ยวมาใหม่ กลับก่อนแล้วกัน ไม่ไหว ตรงนี้มีกล่อง เออ ใช่ โอ้ ดีดูได้ขวาน คิดว่าจะได้แบบ หอกเหิกอะไรอย่างงี้ จะได้เอาไปตีหมาป่าเลย เดี๋ยวเดินหาของให้เบคอน โอเค น้ำมันดีเซล แจ่มดีเงี้ย ก่อไฟเร็วแน่นอน โอเค เจอไมโครเวฟ เวฟ125หรือเวฟ110เนี่ย โอเค เติมไฟ เติมไฟ เรียบร้อย เวล3หิว หิว เอามากินหน่อย หิวแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปตัดไม้ให้เพื่อนเลยดีกว่า โอ้โห มันมืดจังวะ กลัวหมาป่า มันเกิดได้เรื่อยๆ โอเค ไฟฉายดีอยู่ เก็บไปให้หมด กระสุนปืนไม่เอา ทำไมเราเจอบ้านอย่างนี้ ทำไมเราไม่เข้ามาอยู่ในบ้านแทนที่เราจะไปอยู่ข้างนอก แล้วก็ก่อไฟโง่ๆอ่ะ เนาะ คิดอย่างผมไหม เนี่ยก็ย้ายบ้านมาแล้วก็มันมีเตาผิงอะไรก็ยัดไฟใส่เข้าไปอะไรเงี้ย ไปกลับกองไฟดีกว่า เดี๋ยวเบคอนมันเหงานะ นี่เป็นไง เดินหาของเลย เดินหาของ กระเป๋าต้องมาแล้วแหละ นะ ไม่อยากได้เลย ปืนมันเบามากเลย เบาอย่างกับสะกิดเลยอะ ไฟไม่ขึ้น เจอหมาอีกแล้ว มีขวานใหม่มีขวานใหม่ตาย เก็บไป โอเคกลับ เห็นไหม เอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมา โอ้โหมาโคตรเยอะ แต่มี2ลำที่กำลังจะตก เอาปืนเอเลี่ยนได้ตรงนั้นนะ แต่ตอนเช้าไปเลย เยี่ยม จะเช้ายังว่าเบคอนสร้างนาฬิกาได้ไหม เอาโหขาผิดอัน ไม่เป็นไร โอ้โหเจอกล่องแดง โอ้โห กล่องแดงไม่ว่าเจอหมาตาแดง โอ้โหสะโอ้โห4ตัว พระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้ง หาห้าวไง นี่ไง หนู พี่มีปืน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  มีปืนนะเฮ้ย โอ้ยยิงไม่โดนได้ไงอะ โอ้โห เกือบตาย เบคอนเกือบได้อยู่คนเดียวแล้วเมื่อกี้ มาแล้วจ้ากล่องแดงของป๊าป๊า โหโคตรโชคดีอ่ะ เปิดมาได้เพชรนี่ร้องเลยนะ คงไม่ใช่เพชรหรอกเนาะ โอ้โหได้เกาะมหาตภัย กับเทียนพรรษา อันนิดนึง โอ้ล้อไปกันไปแล้วกันล้ออันนี้คือล้อของดีแม็ก <laughs> โอ้ยมา หมูเด้ง กลับมาแล้ว กับถังน้ำมันมาคือมาอลังการ เกือบเต็มแล้วแต่ไม่เต็ม อีกนิดนึง เรียบร้อยไฟเวล5มันมาแล้วโอ้โหแก๊งบอยโอ้โหมาเยอะด้วยบอยแบนด์ อยู่ไหนวะ นี่ไงบอยแบนด์ บอยแบนด์ เฮ้ยพี่นี่ปืนนะไม่ใช่ลูกอม ยิงมันจะกระสะกิดเลย ใช้ขวานนั่นแหละแน่นอน ช่วยเบคอนเบคอนมาแล้วเบคอน เบคอนช่วยมัน โอ้เบคอนไม่ช่วยกูเลย ตายเรียบร้อยจบ ฌาปนกิจให้พร้อมไป แต่แบบไม่สวดนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหม ไม่ได้อยากเจอมึงเอเลี่ยนมาอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทักทายกันอย่างนี้เหรอ โอ้โหสุสาน เข้าได้ไหม โอเคเข้าได้ เดี๋ยวค่อยบวกเดี๋ยวค่อยบวกขอกินกัน มาลุยกับเอเลี่ยนดีกว่ามีขวานกับปืน ใช้ปืนดีกว่า reload กระสุนแป๊บ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่เฮ้ยมึงใครเนี่ย โอ๊ตเด็กวัดหรือเปล่า นี่ไงเด็กวัดเด็กวัด หมาวัด ตาย นัดสุดท้ายเพื่อเธออยู่ไหนวะ มันหายไปไหนวะ เอ้า อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ก็ว่าอยู่หายไปไหน นี่หลับ ชิ้นส่วน UFO อ๋อชิ้นส่วนนี้คือให้เราใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้ว อันนี้ขอแล้วกันรั้วเลเซอร์ มันมีปืนอยู่ไม่ใช่หรือ ไม่เอาอ่ะไม่เข้าไปอ่ะมันเข้าไปมันสู้ไม่ไหวอ่ะ มันเยอะไปอ่ะ เอ๊ปืนมันอยู่ไหนวะ ปกติมันมีปืนนะ เอาเพื่อน เพื่อนตาย จากวันนี้จะมีเราและนาย แย่แล้วไงไม่มียาด้วย เพื่อนรอก่อนนะ เดี๋ยวเราจะช่วยนายเอง อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวไปช่วยกล่องยามาแน่ เซ็งเลยโอ้เพื่อนออกไปแล้ว เอาแล้วไง อยู่คนเดียวของจริง มันมาแล้ว นกอีก่อย อ่ะเราไปช่วยเด็กกันดีกว่า ไหวอยู่บ้างเกาะแดงอ่ะ ตาย เฮ้ยมันโผล่มาจากไหนหลังสาวแวบๆกี่ตัววะเนี่ย อีกแค่2ตัว เดินโซโล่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 เรียบร้อยโอ้โหเลือด แดงแปะ ท่านผู้ชมอยากเห็นอะไรเท่ๆปะ อยากเห็นอะไรเท่ๆปะ โอ้โหอยู่ได้8 วันน่ะ โอเคท่านผู้ชม นี่ก็คือการเอาชีวิตรอดใน99คืนครับ ก็ได้แค่8 วันเลยแหละ <laughs> เอาไว้เล่นเราเจอกันเกมอื่นดีกว่านะ คือผมขี้เกียจเล่นแล้วเพื่อนมันตายไปก่อนแล้วเซ็งอ่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ8 วัน